เมื่อชายคนหนึ่งที่เคยปักใจเชื่อว่าเวทมนต์ไม่มีอยู่จริง จนกระทั่งเขาได้พลัดหลงเข้าไปเจอกับวิทยาลัยเวทมนต์ลึกลับที่ถูกซ่อนอยู่ท่ามกลางเมือง และถูกเชิญให้ไปร่วมทดสอบเพื่อเข้าเรียนในวิทยาลัยแห่งนั้น เรื่องราวต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเขา เชิญไปรับชมกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง The Magicians หลังจากที่เควนตินได้ชวนให้เพนนีออกไปล่าไวท์เลดี้ด้วยกัน ต่อจากนั้นทั้งสองก็พากันออกเดินทางเข้าไปในป่าที่ไวท์เลดี้อาศัยอยู่ แต่ว่าพอเดินผ่านป่าไปเรื่อยๆ ทั้งสองก็เริ่มเกิดอาการเมาและเห็นภาพหลอนขึ้นมา จนทำให้หลงทางอยู่ในป่าแห่งนั้นและหาทางออกไม่เจอ เพราะไม่ว่าจะเดินยังไงก็วนกลับมาอยู่ที่เดิมตลอด และในขณะเดียวกันทางฝั่งของจูเลีย ขณะที่กำลังนั่งคัดลอกหนังสืออยู่ในบ้านพักทันใดนั้นมาโก้ก็ผ่านมาเจอเธอเข้า จึงถามจูเลียว่าเข้ามาทำอะไรที่เบลคบิลอีก เพราะหลังจากที่จูเลียโผล่ไปทำลายแผนของทุกคน อลิสก็ตายจากการต่อสู้กับเดอะบีสส่วนเควนตินนั้นก็ได้รับบาดเจ็บจนตัวเกือบขาด แล้วทำไมถึงยังกล้าเสนอหน้าเข้ามาที่นี่อีก แต่จูเลียก็บอกกลับไปว่าถ้าพวกมาโก้ยอมไว้ใจเธอตั้งแต่แรก ป่านนี้เลนาร์ดกับเดอะบีสก็คงจะตายไปพร้อมกันแล้ว และเรื่องเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้เลนาร์ดมันยังมีชีวิตอยู่ และยังคงฆ่าข่มขืนผู้หญิงไปอีกมากมาย เหลือแค่หนังสือเล่มนี้แล้วที่เป็นโอกาสสุดท้ายในการเอาชนะมันพอมาโก้ได้ยินแบบนั้นก็เลยไปเอากล่องพร้อมกับหนังสือเปล่าเล่มหนึ่งมาให้ แล้วบอกว่าถ้าเอาหนังสือของจูเลียใส่ลงไปในกล่องใบนี้ มันจะทำการคัดลอกสำเนาออกมาให้เอง ส่วนทางฝั่งของเควนตินกับเพนนีที่ตอนนี้ยังหลงอยู่ในป่าและหาทางออกไม่เจอ ทันใดนั้นเควนตินก็พบกับสร้อยบางเขาจึงคิดว่าบางทีอาจจะมีคนต้องการความช่วยเหลือ จึงเก็บสร้อยเส้นนั้นมาด้วยและคิดจะตามไปช่วยเจ้าของสร้อยก่อน ต่อจากนั้นพอทั้งคู่พากันเดินวนกลับมาถึงหินก้อนเดิม เควนตินก็เลยลองเดินไปทางที่ไม่มีคนผ่านดู จนในที่สุดพวกเขาก็เจอกับทางออกจากป่าแห่งนั้น และอาการเมาของทั้งคู่ก็เริ่มค่อยๆหายไป ทันใดนั้นเควนตินก็กลับมาจำได้ ว่าสร้อยที่เขาเจอมันตกอยู่ในป่านั้น ที่จริงแล้วมันก็คือสร้อยของอลิสเอง ที่เขาได้นำมาด้วยและคงเผลอทำหล่นเอาไว้ระหว่างทาง กลับมาที่ทางฝั่งของจูเลีย หลังจากที่คัดลอกหนังสือเสร็จและกลับมาถึงห้องพักแล้ว พอได้อ่านดูข้างในเธอจึงรู้ว่าทำไมมารีน่าถึงอยากให้ตามหาหนังสือเล่มนี้ เพราะมันเป็นหนังสือที่สอนเกี่ยวกับคาถามนต์ดำ และสิ่งที่มารีน่าต้องการก็คือให้จูเลียคืนชีพหล่อนกลับมาจากความตาย ซึ่งเวทมนต์นี้มันจะมีเวลาอยู่ได้แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น พอหมดเวลาแล้วมารีน่าก็จะต้องตายไปเหมือนเดิมจากนั้นจูเลียกับเคดี้ก็เลยลองทำตามวิธีที่ในหนังสือบอก ทันใดนั้นจู่ๆวิญญาณของมารีน่าก็กลับเข้ามาสู่ร่างอีกครั้ง พร้อมกับตื่นขึ้นมาด้วยอาการหวาดกลัว บอกว่าเธอไม่อยากกลับไปที่นั่นอีกแล้ว จูเลียจึงขอร้องให้มารีน่าช่วยตั้งสติให้ดี แล้วบอกมาว่าจะหาวิธีจัดการกับเลนาร์ดได้ยังไง มารีน่าจึงบอกว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน หล่อนสามารถขับไล่เลนาร์ดให้ออกไปจากโลกนี้ได้ และมันก็ไม่เคยกลับมาที่โลกอีกเลย จนกระทั่งพวกจูเลียได้ทำพิธีอัญเชิญให้มันกลับมาอีกครั้ง แต่ทันใดนั้นเวลาของคาถามนต์ดำมันก็ได้หมดลงซะก่อน ทำให้วิญญาณของมารีน่าหลุดออกจากร่างและตายไปเหมือนเดิม กลับมาที่ทางฝั่งของพวกเควนติน พอทั้งสองเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็เจอกับไวท์เลดี้ที่กำลังพักอาศัยอยู่ในป่า เควนตินจึงใช้ธนูที่พกมาด้วยยิงไปใส่นางเพื่อจะจับตัว จากนั้นทั้งสองก็พากันเข้าไปทวงสิทธิ์ในการขอพรคนละข้อ เพราะตอนนี้ไวท์เลดี้ถูกพวกเขาจับได้แล้ว ไวท์เลดี้จึงตกลงยอมให้พรกับทั้งสองคน แล้วถามทั้งคู่ว่าสิ่งใดที่พวกเขากำลังปรารถนาอยู่ในตอนนี้ เควนตินจึงขอให้นางช่วยฟื้นคืนชีพอลิสขึ้นมาอีกครั้ง แต่ไวท์เลดี้ก็บอกว่าเธอทำให้ไม่ได้ เพราะเธอไม่อาจฝ่าฝืนกฎของความตาย ตอนนี้อลิสได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วต่อจากนั้นเพนนีก็เลยขอพรของตัวเองก่อน บอกว่าเขาต้องการได้มือคืนมาเหมือนเดิม ซึ่งไวท์เลดี้ก็บอกว่าเธอให้พรข้อนี้ได้ พร้อมกับเสกให้มือของเพนนีงอกออกมาจากแขน แล้วไวท์เลดี้ก็บอกให้เควนตินขอพรของเขาต่อ เพราะเธอไม่สามารถกลับไปได้ถ้าหากยังให้พรไม่เสร็จ เควนตินที่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะขออะไรอีกแล้ว จึงบอกไวท์เลดี้ไปว่าเขาอยากกลับบ้าน ไวท์เลดี้จึงให้พรกับเควนตินโดยการส่งเขากลับไปที่โลก จากนั้นเควนตินก็ละทิ้งทุกอย่างเพื่อจะออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ จนเวลาได้ผ่านไปอีกหลายวันต่อจากนั้น เพนนีที่ตอนนี้ได้มือกลับมาแล้ว เขาก็ได้เข้าไปปรึกษากับคณบดีฟ็อก เพราะหลังจากที่มีมืองอกออกมาใหม่ เขาก็ไม่สามารถร่ายเวทมนต์ได้อีกเลย ซึ่งแพทย์ของมหาลัยก็ให้คำตอบไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร คณบดีฟ็อกจึงคิดจะส่งเพนนีให้ไปหาศาสตราจารย์มายาคอฟสกี้ดู เผื่อว่าเขาอาจจะพอมีทางช่วยเพนนีได้อยู่บ้าง ในขณะเดียวกันทางฝั่งของเควนติน หลังจากที่ตัดสินใจละทิ้งทุกอย่างเกี่ยวกับฟิโลลี่ ตอนนี้เขาก็ได้สมัครงานทำเหมือนกับคนทั่วไป และในระหว่างที่เควนตินกำลังเข้าไปหาอาหารว่างในห้องครัวนั้น ฝาของขวดแยมมันก็ถูกปิดแน่นจนเปิดไม่ออก เควนตินจึงคิดจะใช้เวทมนต์ของเขาเพื่อเปิดฝา แต่ว่าจู่ๆก็มีผู้หญิงเดินเข้ามาในห้องครัวซะก่อน ทำให้เขาต้องหยุดแล้วทำตัวเหมือนคนปกติทั่วไป ต่อจากนั้นเมื่อเควนตินได้กลับเข้าไปที่ห้องทำงาน อีเมลของคนในบริษัทฉบับหนึ่งก็ถูกส่งเข้ามาหาเขา บอกว่าฉันเห็นและฉันก็เป็นเหมือนกับคุณ พร้อมกับชวนให้เควนตินออกไปกินมื้อเที่ยงด้วยกัน ซึ่งคนที่ส่งมานั้นก็คือผู้หญิงเมื่อตอนเช้าที่เข้ามาเห็นเควนตินกำลังใช้เวทมนต์อยู่ในห้องครัว ส่วนทางฝั่งของจูเลียกับเคดี้ที่ตอนนี้ได้ช่วยกันรวบรวมหาหนังสือพิมพ์ในปี เจ็ดหก เพราะมารีนาบอกว่าเคยมีผู้หญิงที่สามารถขับไล่เลนาร์ดออกไปจากโลกได้ และในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังช่วยกันหาข้อมูลอยู่นั้น เคดี้ก็เกิดหิวขึ้นมาจึงลุกไปหยิบพิซซ่ามากิน แต่ว่าพอจูเลียได้กลิ่นของพิซซ่าที่เคดี้กำลังกินอยู่ จู่ๆเธอก็เกิดคลื่นไส้แล้วอาเจียนออกมา ซึ่งพอจูเลียได้ลองใช้ที่ตรวจครรภ์ดู ก็ปรากฏว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้อง และก็ไม่รู้ว่าเด็กที่อยู่ข้างในจะเป็นลูกของริชาร์ดหรือว่าเลนาร์ดกันแน่ ตัดภาพมาที่ปราสาทไวท์สไปซ์ในฟิโลลี ในขณะที่เอลเลียตได้สลับจิตกลับเข้ามาอยู่ในร่างเดิม ทันใดนั้นเฟนก็ได้นำกระต่ายตัวหนึ่งเข้ามาหา แล้วกระต่ายตัวนั้นมันก็พูดขึ้นมาว่าตั้งครรภ์ ซึ่งกระต่ายตัวนี้มันเป็นกระต่ายที่สามารถพูดได้ และรับรู้ว่าผู้หญิงคนไหนที่กำลังจะมีลูก ซึ่งก็หมายความว่าในตอนนี้เฟนนั้นกำลังท้องเมื่อได้ยินแบบนั้นเอลเลียตจึงรู้สึกสับสน ที่เขาจะต้องกลายมาเป็นพ่อคนทั้งที่ไม่ได้ชอบผู้หญิงเลย ส่วนทางฝั่งของเพนนีที่ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงแอนตาร์กติกาอีกครั้ง แต่ว่าจู่ๆเขาก็ถูกทำให้ลอยขึ้น แล้วมายาคอฟสกี้ก็เข้ามาถามว่ามาที่นี่ต้องการอะไร เพนนีจึงบอกว่าตอนนี้เขาไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้อีกแล้ว จึงเดินทางมาหาเพื่อจะขอให้อาจารย์ช่วย แต่มายาคอฟสกี้ก็บอกว่าถ้าอยากจะให้ช่วยต้องมีของมาแลก และตอนนี้เขาก็กำลังจะทำโปรเจกต์อยู่พอดี ถ้าเพนนียอมช่วยเขาเขาก็จะช่วยคืนเท่าที่ทำได้ เพนนีที่ตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว จึงตอบตกลงรับข้อเสนอของมายาคอฟสกี้ไป กลับมาที่ทางฝั่งของเควนติน เขาได้ไปกินมื้อเที่ยงกับผู้หญิงที่ส่งเมลมาตามนัด ซึ่งเธอก็คือเอมิลี่ อดีตแฟนเก่าของศาสตราจารย์มายาคอฟสกี้ และเป็นคนเดียวกับที่ชาลีพี่ชายของอลิสเคยช่วยเอาไว้ ซึ่งตอนนี้เธอได้เลิกใช้เวทมนต์ไปแล้ว และไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันอีก จากนั้นทั้งสองคนก็คุยกันได้อยู่สักพัก จนกระทั่งถึงเวลาที่เอมิลี่จะต้องกลับไปประชุมแล้ว เธอจึงรีบดื่มไวน์ให้หมดเพื่อจะได้กลับไปให้ทัน แต่ในระหว่างนั้นเอมิลี่ก็ดันเผลอทำไวน์หกใส่เสื้อของเธอ เควนตินที่เห็นแบบนั้นเขาจึงอยากจะช่วย โดยการใช้เวทมนต์เสกให้เสื้อของเอมิลี่แห้งเหมือนเดิม ซึ่งก็ทำให้เอมิลี่ไม่ค่อยพอใจนัก เพราะเธอเคยบอกแล้วว่าจะไม่ขอยุ่งกับเวทมนต์อีก แล้วเอมิลี่ก็ลุกเดินออกไปจากร้านอาหารทันที ส่วนทางฝั่งของเอลเลียตที่ปราสาทไวท์สไปร์หลังจากที่เฟนเห็นว่าเอลเลียตนั้นไม่ดีใจเลย ทั้งที่ทั้งสองคนกำลังจะมีลูกด้วยกัน เธอจึงพยายามจะถามเขาว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ว่าทันใดนั้นคนที่กำลังเข้ามาเสิร์ฟไวน์ให้ จู่ๆเขาก็เอาเชือกมารัดคอเพื่อจะฆ่าเอลเลียต มาโก้ที่ตามมาเห็นพอดีจึงรีบใช้เวทมนต์ผลักชายคนนั้นกระเด็นออกไป แล้วให้ทหารเข้ามาจับตัวไปขังไว้ในคุกใต้ดินก่อน ต่อจากนั้นเอลเลียตก็สั่งให้พวกชาววังทุกคนเข้ามาหา แล้วถามว่าจะทำยังไงกับชายคนนั้นดี เพราะดูเหมือนว่าเขาจะเป็นชาวลอเรียนที่ไม่ถูกกับชาวฟิโลลี่ แต่พิกวิกก็บอกว่านั่นไม่ใช่ชาวลอเรียน แต่เป็นคนของชาวฟิโลลี่เอง ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงคิดจะปองร้ายกษัตริย์ของตัวเอง พิกวิกจึงเสนอให้เอลเลียตจัดพิธีประหารชายคนนั้น ต่อหน้าสาธารณชนเพื่อเป็นการลงโทษ เมื่อรู้แบบนั้นเอลเลียตจึงสั่งให้ทุกคนออกไปจากห้องก่อน บอกว่าเขาจะขอปรึกษาเรื่องนี้กับราชินีกันสองคนกลับมาที่ทางฝั่งของเควนตินอีกครั้ง เขาได้ไปหาเอมิลี่ที่ห้องทำงานเพื่อจะขอโทษเธอ หลังจากที่เห็นว่าเอมิลี่นั้นไม่ชอบไม่ใช้เวทมนต์ต่อหน้า แต่เอมิลี่ก็ไม่ยอมรับคำขอโทษ เพราะเธอเพิ่งจะบอกเควนตินไปตอนที่คุยกัน ว่าเวทมนต์เป็นสิ่งที่เลวร้ายแค่ไหน แต่เควนตินกลับยังใช้มันให้เธอเห็นอีก ทำให้เควนตินต้องกลับไปที่ห้องทำงานของเขาด้วยความรู้สึกผิด จากนั้นก็คิดจะส่งเมลไปหาพ่อแม่ของอลิสเพื่อแจ้งข่าวเรื่องการตายของเธอให้กับพวกเขาได้รู้ส่วนทางฝั่งของเพนนี หลังจากที่มายาคอฟสกี้ได้ตรวจดูมือของเขาแล้ว มายาคอฟสกี้ก็บอกว่าตอนนี้มือของเพนนียังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนคนทั่วไป แต่อาจจะไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้อีกแล้ว ซึ่งพอเพนนีได้รู้แบบนั้นก็ถามว่าแล้วจะทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า มายาคอฟสกี้จึงบอกว่าถ้าอยากให้เขาช่วย เพนนีก็ต้องทำตามข้อตกลงที่ให้ไว้ก่อน พร้อมกับพาไปดูกองเชือกขนาดใหญ่ที่ถูกมัดรวมกันอยู่ แล้วสั่งให้เพนนีแกะเชือกพวกนี้ออกให้หมดตามที่ตกลงกันไว้ ส่วนจูเลียที่ตอนนี้ได้ไปถึงยังคลินิกแห่งหนึ่ง เพื่อจะทำแท้งเอาเด็กที่อยู่ข้างในท้องของเธอออกมา เพราะเธอกลัวว่าถ้าเด็กคลอดแล้วมันจะกลายเป็นปีศาจเหมือนกับเลนาร์ดหมอจึงส่งให้จูเลียเข้าไปอัลตราซาวด์รอไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับมาทำแท้งอีกที กลับมาที่ปราสาทไวท์สไปเอลเลียตกับมาโก้ได้พากันเข้าไปเยี่ยมนักโทษคนนั้นเพื่อสืบหาความจริง นักโทษจึงบอกว่าเขาชื่อเบเยอร์ เป็นกองกำลังฟูไฟเตอร์ของชาวฟิโรลี และเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดมนุษย์โลกออกไปจากดินแดนแห่งนี้ เพราะต้องการให้คนของชาวฟิโรลีเท่านั้นที่จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ พอได้ยินสิ่งที่เบเยอร์เล่ามา เอลเลียตกับมาโก้จึงกลับไปปรึกษากันต่อ ว่าจะทำยังไงกับชายที่ชื่อว่าเบเยอร์ดี เพราะถ้าหากประหารเขาไปตอนนี้ เขาก็จะกลายเป็นผู้พลีชีพ และอาจก่อให้เกิดการประท้วงของชาวฟิโรลีขึ้นมาอีก มาโกจึงบอกว่าเธอจะลองกลับไปหาข้อมูลที่เบคบิลดูก่อน ว่ากษัตริย์ที่แท้จริงจะมีวิธีแก้ปัญหากับเรื่องนี้ยังไง ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของเพนนี หลังจากที่พยายามแกะเชือกออกจนเสร็จหมดแล้ว เขาก็ถามมายาคอฟสกี้ว่าจะสอนวิธีรักษามือให้ได้หรือยัง แต่มายาคอฟสกี้กลับบอกว่านี่มันแค่ขั้นแรกเท่านั้น แล้วเขาก็สั่งให้เพนนีใช้ตะไบขัดโต๊ะให้กลายเป็นขี้เลื่อยให้หมดก่อน ส่วนทางฝั่งของเควนติน ในขณะที่กำลังนั่งคิดมากอยู่ในออฟฟิศจนเลิกงาน ทันใดนั้นเอมิลี่ก็เข้ามาหาพร้อมกับอาการเมา แล้วบอกว่าเธอขอโทษที่ทำให้เควนตินรู้สึกไม่ดี ซึ่งตอนนี้เธอได้ยกโทษให้แล้ว จากนั้นก็ชวนให้เควนตินออกไปดื่มด้วยกัน แล้วทั้งคู่ก็พากันเมากลับไปจนถึงห้องของเอมิลี่ เอมิลี่จึงชวนให้เควนตินมาลองใช้คาถาบางอย่างกับเธอ เนื่องจากตอนนี้เธอเมาแล้วจึงไม่นับว่าเป็นการใช้เวทมนต์ ซึ่งเควนตินไม่ต้องกลัวว่าเธอจะโกรธอีก จากนั้นเอมิลี่ก็พาเควนตินไปที่ห้องน้ำพร้อมกับบอกให้เขาถอดเสื้อผ้าออก แล้วเธอก็ทำการร่ายคาถาเพื่อเปลี่ยนให้เควนตินกลายเป็นศาสตราจารย์มายาคอฟสกี้ เพราะเธออยากจะอยู่ด้วยกันกับคนที่เธอรักอีกครั้งทำให้เอมิลี่ได้อยู่กับเควนตินที่มีร่างกายเป็นมายาคอฟสกี้จนกระทั่งคาถาได้เสื่อมลงไปเอง แล้วก็มาถึงตาของเควนตินที่จะต้องทำบ้าง ทั้งคู่จึงพากันกลับไปที่ห้องน้ำอีกครั้ง แล้วเอมิลี่ก็ใช้คาถาเปลี่ยนให้เธอกลายเป็นอลิสทำให้เควนตินนั้นได้อยู่กับอลิสอีกครั้ง ถึงแม้ว่าที่จริงแล้วจะเป็นเอมิลี่ก็ตาม